สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมารู้จักกับต้นไม้นะคะก็คือ ถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะนะคะของบ้านเราก็จะเรียกว่าต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ บางท่านที่เป็นรุ่นเก่าๆเลยก็จะเรียกว่าแก้วหน้าม้านะคะ บางท่านก็จะเรียกว่าแก้วนำโชคอะค่ะสารพัดแก้วเลย แต่ว่าคือถ้าภาษาที่เรียกกันทั่วไปเลยนะคะก็คือแก้วสารพัดนึกนะคะฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆใบที่มันยาวๆอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าแก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ ฝั่งนี้ใบหยักๆตรงขอบเราเรียกว่าแก้วสารพัดนึกตัวผู้นะคะ ชื่อภาษาอังกฤษเขานะคะก็คือไม่เหมือนกันนะคะสองตัวนี้คือชื่อภาษาอังกฤษไม่เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้นะคะที่มันเป็นแก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยเรียกว่า Alocasia Bambino Arrow นะคะตัวนี้นะคะลักษณะใบเขาก็คือจะยาวๆนะคะขอบใบเรียบไม่หยักนะคะส่วนตัวนี้สารพัดนึกตัวผู้นะคะใบใหญ่กว่าขอบใบหยักนะคะตัวนี้เขาจะมีชื่อภาษาอังกฤษ ไม่เหมือนกันกับฝั่งนี้นะตัวนี้ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า Alocasia Sanderiana Blue นะคะฝั่งนี้นะคะชื่อภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันฉะนั้นต่างชาติหรือฝรั่งเนี่ยเขาก็จะแยกเหมือนเรานั่นแหละก็คือของเราก็จะเป็นสารพัดนึกตัวเมียกับตัวผู้นั่นเองนะคะ ลักษณะใบก็แตกต่างกันนะทุกคนตัวผู้เนี่ยใบมันจะใหญ่กว่าขอบหยักนะคะแล้วก็ตัวกระดูกเส้นเนี่ยตัวกระดูกก็จะหนากว่าเส้นกระดูกก็หนากว่าตัวเมียเส้นกระดูกบางกว่านะคะ นี่นะคะลายขอบมันก็จะเล็กกว่านั่นเองลักษณะใบมันจะแคบกว่ากันนะคะแก้วสารพัดนึกที่บ้านเรามันก็จะมี2ตัวนะคะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งอันนั้นป้อมเคยไปเจอที่บ้านพี่เลค่ะพี่เลพี่จเลรีแลกนะคะ ซึ่งตอนนั้นไปช่วยพี่เขาถ่ายงานแล้วก็ อ๋อได้ทราบว่าตัวโบราณคือต้นแก้วหน้าม้าหรือแก้วสารพัดนึกโบราณมันก็มี ลักษณะใบนะคะเพื่อนๆมองด้วยตาเปล่าก็แยกออกค่ะว่าตัวไหนเป็นฝั่งนี้เป็น Bambino Arrow ฝั่งนี้เป็น Sanderiana Blue นะคะ ฝั่งนี้เป็นตัวเมียฝั่งนี้เป็นตัวผู้นั่นเองนะคะ ใบก็แตกต่างกันอยู่แล้วค่ะตัวผู้ใบมันจะใหญ่กว่ากระดูกชัดกว่านะคะตัวเมียก็จะใบเล็กใบแคบกว่าใบยาวกว่านะคะลักษณะการเติบโตเนี่ยเท่าที่ศึกษามาเขาบอกว่าตัวผู้เนี่ยมันจะโตไวกว่านะคะต้นใหญ่กว่าโตไวกว่านะคะตัวเมียก็จะต้นเล็กกว่า การขยายพันธุ์นะคะ เราขยายพันธุ์ด้วยการนำไข่นะคะ รอบๆเขานะคะ เอามาเพาะเป็นต้นใหม่ได้นะคะ พวกนี้เป็นพืชตระกูล Alocasia เนี่ยเขาก็จะมีไข่ออกมานะคะ จากรากที่แทงออกด้านข้างลำต้นด้านโคนต้นนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราเปลี่ยนกระถางไปเนี่ยป้อมก็เอาลักษณะของไข่ให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบอันเล็กๆนะคะ อยู่รอบๆโคนต้นเขา ซึ่งตอนที่ย้ายกระถางนะคะ มันยังเล็กอยู่ค่ะ เราเลยยังไม่แยกออกมานะคะ เดี๋ยวรอไปสัก 3-4 เดือนก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยรื้อดูอีกทีนึงนะคะ การขยายพันธุ์ก็เก็บไข่ใช่ไหมคะ บางท่านก็จะแยกหน่อนะคะ ก็คือแบบตัวไข่นั่นแหละค่ะ เวลาเขาขึ้นหน่อออกมาเขาจะขึ้นต้นเล็กๆก็แยกหน่อได้ หรือบางท่านเนี่ยเขาก็จะตัดยอดนะคะ ตัดยอดออกเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ตาด้านข้างเนี่ยเขาแตกต้นมาใหม่นะคะ วิธีการขยายพันธุ์ก็มีหลายแบบให้เลือกนะคะ ส่วนการเลี้ยงดูนะคะ ตัวนี้เป็นพืชตระกูล Alocasia เขาจะไม่ชอบแฉะเลยนะคะเพื่อนๆ วัสดุปลูกเนี่ยต้องโปร่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยค่ะ ประมาณ 2-3 วันค่อยรด1ครั้งนะคะ ดูที่หน้าดิน ถ้าเกิดว่าหน้าดินมันแห้งแล้วค่อยรดนะคะ แล้วก็อยู่ที่วัสดุปลูกด้วยนะคะ บางท่านใช้เป็นดินเนี่ยมันก็อาจจะอมความชื้นเยอะหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือท่านเน้นดินแบบหลักๆเลย โดยที่ไม่มีส่วนผสมพวกใบไม้พวกแกลบอะไรพวกเนี้ย ถ้ามันไม่ค่อยโปร่งเราก็ไม่ต้องขยันรดน้ำนะคะ ตัวนี้เขาจะชอบวัสดุที่มันแบบชอนชัยรากได้ดี มันจะโตดีนะคะเพื่อนๆ สูตรที่ป้อมใช้มันก็จะเป็น สูตรดินที่ปลูกไม้ประดับอะค่ะ ที่ทำเป็นปลูกไม้ประดับเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของความโปร่งของวัสดุนะคะ ให้มากๆเลย ดินก็จะเน้นเป็นดินที่ร่วนซุยนะคะ แล้วก็วัสดุผสมก็จะเน้นเป็นพวกแกลบพวกใบไม้เพื่อให้มันโปร่งนะคะ ปุ๋ยก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ บางท่านไม่สะดวกจะใช้เป็นออสโมโคสก็ได้ค่ะ แต่ว่าของป้อมนี่คือจะเน้นเป็นปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกแล้วก็หมักกับแกลบหมักกับใบไม้อะไรพวกเนี้ย ต้นพวกนี้คือเขาจะโตไวเพื่อนๆ สูตรเดียวกับบอนเลยนะคะ แต่ว่าเขาไม่ใช่พืชตระกูลบอนนะเพื่อนๆ เขาคือ Alocasia Alocasia กับโคโลคาเซียมันแตกต่างกันนะคะเพื่อนๆ Alocasia เนี่ยเขาจะชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ ถ้าเป็นพวกโคโลคาเซียพวกบอนพวกนั้นน่ะ เขาจะชอบทั้งชื้นชอบทั้งแฉะหล่อน้ำได้ แต่ Alocasia ไม่หล่อน้ำนะคะเพื่อนๆนะ เขาจะโตได้ไวแล้วต้นจะใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ต้นอวบนะคะ ความแตกต่างของการขยายพันธุ์ก็ไม่เหมือนกันนะคะ ระหว่าง Alocasia กับโคโลคาเซียเนาะ ก็คืออยากให้เพื่อนๆน่ะแยกให้ออกไงว่าต้นไม้แต่ละต้นน่ะมันอยู่คนละวงกัน ฉะนั้นการเลี้ยงดูวัสดุปลูกหรือสภาพแวดล้อมมันก็จะต้องแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ ต้องเลี้ยงให้ถูกนะคะ เพราะว่าอย่าง Alocasia แก้วสารพัดนึกเนี่ย มันจะไม่ได้ชอบน้ำเพื่อนๆ ไม่ได้ชอบน้ำแล้วก็ไม่ชอบแดดจัดนะคะ ชอบอยู่ร่มลำไร 2-3 วันรดน้ำให้เขาทีอย่างเงี้ยค่ะ ชอบชื้นๆแต่ไม่ชอบแฉะ อย่าแฉะนะคะ ถ้ารดน้ำทุกวันเนี่ยแฉะแน่นอนนะคะ ไม่ต้องรดน้ำทุกวัน วัสดุปลูกก็เน้นโปร่งๆนะคะเพื่อนๆ ตัวหลังใบเขานะคะ จะมีเป็นแบบสีม่วงนะคะ ทั้ง2ตัวเลยนะคะ หลังใบสีม่วงเข้มนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน หลังใบสีม่วงเข้มเหมือนกัน ใบก็ลักษณะใบมันก็จะแข็งๆอะค่ะ นี่นะ ปลูกไว้ในบ้านได้นะคะ ในบ้านในอาคารในออฟฟิศอะไรพวกนี้ได้เลย เพราะว่าเขาชอบแสงลำไรทุกคน ฉะนั้นมันก็จะเป็นต้นไม้ที่ปลูกด้านใน อาคารได้ แต่ว่า เน้นนิดนึงคือ ร่มลำไรนะคะ ห้ามมืด ถ้าเกิดว่าอยู่ในสภาพที่ไม่มีแสงเลยอ่ะ ใบเขาจะเหลืองนะคะ หรือถ้าลดน้ำเยอะเกินไป ใบก็จะเฉาแล้วก็ไหม้ด้วยนะคะ น้ำต้องพอดีแสงต้องพอดีค่ะ เขาจะได้โตนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนนะคะ มารู้จักกับต้นไม้นะคะ แก้วสารพัดนึกของเรานั่นเองนะคะ มี2สายพันธุ์ วันนี้ที่มาแนะนำให้รู้จัก ชื่อภาษาไทยเนี่ยเขาก็จะเรียกกันง่ายๆนะคะ ตัวเล็กก็คือเรียกตัวเมีย ตัวใหญ่ก็คือเรียกตัวผู้นะคะ เพื่อนๆ ชื่อภาษาอังกฤษเขาก็แตกต่างกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะปลูกต้นไม้อย่างมีความสุขนะคะ วันนี้พา Alocasia 2ต้นมาให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามป้อมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ